ครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมออมสินนะครับผม มื้อนี้ก็สิมาแนะนำลายที่ผม เพิ่งดีดไปเมื่อกี้นะครับผม ขอเอิ้นว่าเป็นลายหวานๆม่วนๆละกันนะครับผม เพราะว่าผมก็บ่รู้จักว่ามันชื่อลายหยังนะครับผม ได้ยินเพิ่นดีดมาก็มันดีดนำก้นเพิ่นนะครับผม ก็บ่ได้รู้ ชื่อเพลงนะครับ <laughs> ครับผมก็ เดี๋ยวมาเบิ่งโน้ตกันเลยนะครับผม มีโน้ตอิหยังนะครับผม ของผมจะตรงนี้จะ เฟด ตรงนี้จะเป็นเฟดเต็มนะครับผม กะ เดี๋ยวผมสิบอกโน้ตนะครับผม กะ สำหรับคนที่รู้โน้ตนะครับผมว่าตรงไหนมันอยู่หม้องไหนนะครับผม แล้วนะครับผม กะเบิ่งมือประกอบไปนำด้วยครับ กะโดเรมีซอลลานะครับขึ้นต้น แบบนี้นะครับ นะครับ ประมาณ โดเรมีซอลลานะครับ เขาต้องไหลล่าซ่อนจากซ่อนมาล่าอย่างนี้ตรงแบบนี้นะครับ เพื่อที่เขาจะ เล่นเล่ต่อนะครับ นะครับผมนะ อ่าครับพี่น้องได้แล้วนะครับบอกไหม นะครับผมถ้าได้แล้วนะครับ เลทีลาซอนนะครับผม เล นิ้วก้อยนะครับ เลทีลาซอนนะครับ นะครับผม <laughs> ที่ผมมัน มันเฟียดไหลนะครับผมก็อาจจะพลาดแน่นะครับผมก็ขออภัยนะครับผมเป็นการแนะนำซื่อนะครับผม เลที เล ที ลาซอนนะครับผม ถ้าผู้ใด ดีด สี่นิ้วบ่ได้ก็ลอง ก็ค่อยๆเดี่ยวนะครับ ตั้งสีนะครับค่อยๆดีดเอานะครับ นะครับผมถ้าผู้ใดดีดสี่นิ้วได้ก็ถือว่า ก็น่าสิดีดเพลงนี้ได้นะครับผม <laughs> ก็ ก็แต่ว่าอันนี้ก็แนะนำนะครับผมเพราะว่ามันจะเล่นง่ายนะครับมันจะ เฮ็ดให้โน้ตมัน smooth ขึ้นนะครับผมผมก็บ่รู้ ผมก็บ่เน้นทาง วิชาการอะไรนะครับผมเอาเน้นแบบ บ้านเราธรรมดานี่ครับ นะครับผมมันจะแบบฟังลื่นหูกันนะครับผม นะ โดมีซอนลา นะครับผม ครับผมต่อไปลาโดเรมีลาซอนนะครับผม ลาโดลาโดเรมี ลาลาโดเรมี ครับผมลาโดเรมี นะครับผมก็เอา นะครับผม ลาโดเรมีแล้วนะครับลาโดเรมี นะครับผม ลาซอนมีซอน ลาโดเรมี ลาโดเรมีลาซอน ลาโดเรมีลา ลาโดเรมีลาโดเรมีเอาลาโดเรมีซื่อๆก่อน นะครับผม ลาโดเรมีลาซอน ลาโดเรมีลาซอน เอาลาโดเรมีลาซอนนะครับผมมันจะเรียงโน้ตบ่ถูกตามหลักนะครับผมแต่ว่าเอาแบบ ตามจังหวะนั้นนะครับ ลาโดเรมีลาซอนแล้วก็ลาซอนมีซอนลาลาซอนมีซอนลาทีซอนลา ลาโดเรมีลาซอนลาซอนมีซอนลาทีซอนลานะครับผม ลาลาโดเรมีลาซอนลาซอนมีซอนลาทีซอนลา อ่ะเดี๋ยวเริ่มใหม่ให้เบิ่งนะครับ นะครับผมท่อนนี้นะครับเมื่อกี้ จะได้แบบฮู้จังหวะไปนำนะครับผมอ่า ต่อไปก็ โดเรมีซอนมี โดเรมีซอนมี ฟังเสียงเอานะครับผม นะครับผมอ่าเบิ่งนิ้วโดโดเรมีซอนมี นะครับผมง่ายๆนะครับผม ลาซอนมีเรโดเร จะผมจะกดเป็น ลาลาซอนมีเรโด โด ตัวเล่อะกดกดโดก่อนแล้วค่อยค่อยตบลงเล่นะครับ นะครับผมประมาณนี้ครับ ข้อนี้นะครับ ฟังจังหวะไปนำ มีลาโดเลโดเลนะครับ มีลา มีลาใส่ปะมีลา มีลาโดเลโดเลนะครับ มีโด มีเล โดลา ซอลลา นะครับผม มีลาโดเลโดเล มีโด มีเล โดลา ซอลลา นะครับ ซ้ำนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวมา ฟัง จากต้นจนจบนะครับ นะครับผม ซ้ำนี้นะครับ ผู้ใดสิย้ำก็ได้นะครับผมแล้วแต่เพิ่นแล้วแต่ผู้ใดที่เอาไปดีนะครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับผมสำหรับ ไปที่ฮัดเพลงใหม่ๆหวานๆง่ายๆอยู่นะครับผม ฝากกดติดตามให้เป็นกำลังใจนำเด้อครับผม